สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show นะคะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคนหรือเปล่าที่ชอบแคะหู ทุกวันนี้เนี่ยในโลกออนไลน์เนี่ยเขาชอบมีคลิปมาแชร์กันนะคะก็จะเป็นคลิปที่มีเอาไม้เข้าไปแคะหูแล้วก็ติดกล้องให้เขาเข้าไปดูด้วยแหมดูแล้วมันมันเหลือเกินนะจริงๆแล้วมันอันตรายหรือเปล่าการทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวพูดคุยกันกับแพทย์หญิงภัทราพร อุ่ยรุ่งโรจน์นะคะโสตศอนาสิกแพทย์จากโรงพยาบาลเวชธานีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอว่ากันถึงเรื่องของการแคะหูก็ต้องเกี่ยวข้องกับขี้หูนะเอาประโยชน์กันก่อนหลายคนบอกว่ามันเป็นขี้หูอ่ะมันไม่ควรจะอยู่ในหูเรามันมีประโยชน์ไหมคะ
ขี้หูเนี่ยมันผลิตจากต่อมสร้างขี้หูอะค่ะที่อยู่ในหูชั้นนอกอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วมันก็จะไปรวมกับเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วอะค่ะแล้วก็พวกเซลล์ขนที่อยู่ข้างในอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฟอร์มตัวขึ้นมาเป็นขี้หู
อ่าฮะ
ตัวขี้หูเองเนี่ยมันจะฤทธิ์เป็นมันจะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยแบบต่อต้านเชื้อโรคได้นะคะ
อืม อืม
แล้วก็ตัวขี้หูเนี่ยมันจะไม่ละลายน้ำเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยเคลือบปกป้องเซลล์ผิวหนังรูหูชั้นนอกของเราได้ด้วยอะค่ะแล้วก็ป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมจากด้านนอกเนี่ยเข้าไปด้านในค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาฟังดูก็มีประโยชน์ <laughs> แต่คนชอบไปแคะออกมาจำเป็นต้องแคะออกไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆจะบอกว่าไม่จำเป็นเลยนะคะโดยปกติอะร่างกายเราอะค่ะมันจะมีกลไกผลักขี้หูออกมาโดยอัตโนมัตินะคะ
อืม ค่ะ
เวลาที่เราแบบเคี้ยวอาหารขยับกรามอะไรเงี้ยค่ะขี้หูมันจะผลักตัวเองออกมาอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราไปแคะอะค่ะหรือใช้อะไรก็ตามเนี่ยเข้าไปแยงในหูอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะเหมือนกับไปการเป็นการไปแบบขัดขวางกลไกการขับตัวขับเคลื่อนตัวออกมาของขี้หูอะค่ะก็จะทำให้เกิดภาวะขี้หูอุดตันอะไรพวกนี้ได้ค่ะ
ค่ะ อืมบางคนเห็นคลิปแล้วมันไง <laughs> โดยเฉพาะคลิปที่แบบไปล้วงออกมาแล้วเป็นก้อนใหญ่ๆแบบผิดมนุษย์มนาเออแต่คนที่มีขี้หูก้อนใหญ่ๆเหล่านั้นมันคือเกิดจากอะไรอะคะคุณหมอ
ใช่ จริงๆมันมันเกิดจากคือลักษณะของขี้หูแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ คือบางคนเอาพูดตามตรงเลยคือตามบางคนอ่ะมันก็มีกลไกผลักตัวเองออกมาอัตโนมัติอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบางคนที่แบบเป็นขี้หูเปียกแน่นๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยบางคนมันก็ไม่ค่อยผลักตัวออกมาค่ะมันก็จะ
อือฮึ
ฟอร์มตัวอยู่ด้านใน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรายิ่งใช้ cotton bud อะค่ะ มันก็เหมือนกับดันขี้หูพวกเนี้ยไปรวมตัวกันนะคะ คือช่วงแรกอะเวลาเราแคะเราอาจจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามันอาจจะดันไปตามขอบอะค่ะทำให้เราเอ้ยเหมือนดีขึ้นได้ยินเสียงดังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเวลาผ่านไปอ่ะมันก็เริ่ม
ค่ะ อา
pack impact แบบสะสมอัดแน่นขึ้นเรื่อยๆก็จะเริ่มมีอาการปวดได้ยินน้อยลงอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อปวดได้ด้วยเหรอคะ
ปวดได้ด้วยค่ะถ้าเกิดว่ามันแน่นมากๆแล้วเราแคะมากๆเหมือนแพ็คอัดแน่นมากๆอะค่ะบางทีอาจจะไปชนแก้วหูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ปวดได้
อือฮึๆ อืม อือฮึค่ะแล้วทีนี้ที่เขาถ่ายในคลิปว่าเอาอ่าคล้ายๆไม้แคะหูเข้าไปแล้วก็ส่องกล้องแล้วก็ไปแคะแคะออกมาแบบนี้เนี่ยบางคนบอกว่าบางจุดมันก็เจ็บเหมือนกันนะ
อ่าใช่เลย
ไอ้จุดที่เจ็บมันคืออะไรคะ
โอเคเดี๋ยวนี้เยอะมากเลยตามโซเชียลมีขายหลายร้านนะคะก็คือพวกจริงๆปกติไม่แนะนำให้ใช้อะไรแคะหูเลยอะค่ะเพราะว่าช่องหูของเราอะผิวหนังมันค่อนข้างบางมากๆอะค่ะทีเนี้ยเวลาเราแบบแคะหูอะค่ะมันก็อาจจะทำให้ไม้แคะหูหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราใช้แหย่เข้าไปอะ
อาใช่มีเยอะมาก ค่ะ อืม
มันกระแทกกับบริเวณผิวหนังช่องหู
โอ้มันจะปิ๊ดขึ้นมานะอืม
ใช่ค่ะพอกระแทกปุ๊บเนี่ยมันจะเจ็บขึ้นมาเลยทันทีเกิดแผลถลอกบางคนก็มีเลือดออกแล้วก็บางคนก็หูอักเสบตามมาได้อะค่ะ
โอ้
อีกอย่างหนึ่งก็คือข้างในหูอะค่ะ เข้าไปข้างในเนี่ยมันจะมีแก้วหูใช่ไหมคะที่กันระหว่างหูชั้นนอกกับหูชั้นกลางเนาะถ้าสมมุติว่าเราแคะแล้วมันไปชนแก้วหูอะค่ะก็มีโอกาสทำให้เกิดแก้วหูทะลุได้ค่ะ
ค่ะ อืม แล้วบางคนที่มีพฤติกรรมหลังจากที่อาบน้ำแล้ว แล้วก็มันมันเปียกอะ มันต้องเข้าไปเช็ดให้แห้ง
อืม
เอาคล้ายๆก้านสำลีเข้าไปปั่นๆๆให้มันแห้งจำเป็นไหมคะ
ค่ะ
เพราะมันเปียกอยู่ข้างในอะ
โอเคจริงๆอ่ะไม่แนะนำให้แคะหูเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบเอออยากจะเช็ดจริงๆอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้เช็ดเฉพาะด้านนอกอะค่ะอาจจะใช้ผ้าเช็ดเฉพาะบริเวณเอ่อรูหูด้านนอกหรือว่าถ้าอยากใช้
อืม ค่ะ
cotton bud จริงๆก็คือใช้แค่ด้านนอกก็พอไม่แหย่เข้าไปด้านในอะค่ะ
อืม อือฮึ ทีนี้เราสามารถสังเกตความผิดปกติของหูเราได้จากขี้หูไหมคะ
ก็ได้ค่ะโดยปกติอะก็ต้องดูก่อนว่าสีขี้หูปกติอะก็จะเป็นสีเหลืองทองหรือไม่ก็สีน้ำตาลอ่อน
ฟังดูดีจังเลยสีเหลืองทอง
อ่า
<laughs> ดูมีค่า
<laughs> นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีสีผิดปกติเช่นแบบเป็นสีเขียวสีแดงอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีภาวะอ๋ออักเสบติดเชื้อหรือเปล่านะมีเลือดออกหรือเปล่านะเลยกลายเป็นสีแดงอะไรเงี้ยค่ะ
อาอะฮะ อืม สีดำอะดำๆน้ำตาลเข้มๆอย่างเงี้ยเคยดูในคลิป <laughs>
สีดำ สี โอเคอันนี้อาจจะแพ็คอัดแน่นแล้วก็กลายเป็นสีดำอะไรพวกนี้ได้นะคะแล้วก็อื่นๆก็คือลักษณะของขี้หูอะค่ะมันก็แบบแห้งหรือว่าอาจจะเปียกๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อาถ้าเปียกชื้น
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันไหลออกมาเป็นน้ำเลยอะไรเงี้ยค่ะก็แปลว่ามันน่าจะมีภาวะผิดปกติเกิดขึ้นอืม
อือฮึ
อื่นๆก็คือพวกกลิ่นนะคะถ้ามีกลิ่นเหม็นก็แปลว่าน่าจะมีภาวะการอักเสบติดเชื้อค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะถ้าหากว่าบางคนบอกว่าของเขามันไม่มีกลไกในการผลักออกมา มันมักจะตัน
อืม
มันมักจะแบบอัดแน่นอยู่ข้างในแบบนี้ต้องทำยังไงคะ
ค่ะ ถ้าในรายแบบเนี้ยค่ะแนะนำให้มาโรงพยาบาลเลยค่ะไม่ต้องพยายามแคะเองอะค่ะเพราะถ้าเกิดว่าเราแคะเองมันก็จะยิ่งอัดแน่นเข้าไปอยู่ด้านในมากขึ้นแนะนำให้มามาโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลเนี่ยจะมีเครื่องมือในการแคะโดยที่มันไม่บาดเจ็บต่อบริเวณหูชั้นนอกค่ะ
ค่ะ อืมคุณหมอคือจะมีความเชี่ยวชาญจะมีอุปกรณ์ในการส่องแล้วก็แคะออกมาถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อือฮึแล้วทำไมถึงเหมือนกับมีคนที่บอกว่ามันอัดแน่นมันอุดตันเพราะอะไรอะคะ
คือน่าจะเกิดจากการแบบคือบางคนน่ะอาจจะเป็นขี้หูแห้งถ้าพวกขี้หูแห้งอย่างเงี้ยโดยปกติอะมันมักจะไม่ค่อยตันนะคะมักจะมีกลไกผลักตัวเองออกมาแต่ทีเนี้ยบางคนที่ขี้หูเปียกอะค่ะมันไม่ค่อยผลักตัวเองเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
นะคะก็โชคร้ายหน่อย
จะเหนียวอยู่ข้างใน
นิดนึงจะเหนียวอยู่ข้างในใช่ค่ะทีเนี้ยเวลามันแพ็คอัดแน่นนะคะเริ่มต้นอะเราก็จะเริ่มแบบเอ้ยเหมือนหูอื้อนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะทีนี้ถ้ามันแพ็คอัดแน่นมากๆอะค่ะบางรายก็จะเริ่มมีอาการปวดข้างในหูแล้วอะค่ะถ้าพวกเนี้ยก็แนะนำว่าให้มาโรงพยาบาลดีกว่าค่ะ
อืม อือฮึๆ อือฮึอีกนิดหนึ่งค่ะทำไมมันถึงเปียกอะขี้หูอะเพราะว่าเราไปดำน้ำเล่นน้ำหรืออาบน้ำแล้วมันแบบน้ำกระเซ็นเข้าไปในหูหรือเปล่าหรือว่าเป็นธรรมชาติ
อืม จริงๆไม่เกี่ยวเลยค่ะมันเป็นธรรมชาติของแต่ละคนใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ คุณหมอแอนเคยได้ยินว่าเขาจะมีพวกยาหยอดละลายขี้หูอย่างเงี้ยค่ะจำเป็นไหมแล้วมันช่วยอะไรได้บ้างอะ
อะฮะ จะจำเป็นก็ต่อเมื่อเรามีขี้หูอุดตันนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีขี้หูอุดตันน่ะเวลาเราหยอดยาละลายไปอะมันก็เหมือนทำให้ตัวขี้หูเนี่ยมันนุ่มมากขึ้นน่ะค่ะถ้าสมมุติมันไม่เยอะบางทีมันก็ไหลออกมาเองได้แต่ทีเนี้ยบางคนน่ะมันแน่นมากๆอะค่ะยิ่งหยอดบางทีก็จะรู้สึกยิ่งอื้ออะค่ะถ้ามันอื้อมากๆแบบนั้นก็แนะนำว่ามาดูดออกที่โรงพยาบาลน่ะค่ะ
อือฮึ อืม อืม อือฮึค่ะอาในเมื่อมันแข็งอะเราก็อาบน้ำแล้วให้น้ำเข้าไปมันจะได้นิ่ม <chuckles> ช่วยก็ต่างกันไหมคุณหมอ
อ๋อ <laughs> ไม่ ไม่ไม่ไม่ค่อยช่วยค่ะใช่
อะฮะเธอตัวนี้จะเป็นยาพิเศษที่จะทำให้มันนุ่มขึ้นอืม
จะเป็นยาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะผู้ชมนี่คือภาพรวมนะคะสำหรับหลายๆคนที่บอกว่าอยากจะรู้เพราะเห็นในคลิปแล้วเนี่ยมันอยากจะทำตามคุณหมอแนะนำอย่างนี้นะคะว่าอยู่เฉยๆอย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวกลไกของร่างกายเนี่ยจะผลักขี้หูออกมาเองหรือถ้ากลัวเรื่องของบุคลิกภาพเอาผ้าเช็ดรอบนอกก็พอนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ ส่วนตอนนี้ไปติดตามกันต่อกับพี่บัญชาค่ะ